สวัสดีครับนายเอกครับจากเพจร้าน Aek Racing Accessories ครับวันนี้พบกับนิสสันเทอร่ากันอีกแล้วนะครับเข้ามาเปลี่ยนชุดฝาท้ายไฟฟ้าใหม่ ของ dr.door นะครับของเดิมที่แถมโรงงานก็เจออาการเดิมๆครับโช้คพังนะครับเปิดขึ้นมีอาการเปิดแล้วค้างเปิดไม่สุดนะครับ แล้วก็เกิดการ error นะครับเปลี่ยนชุดใหม่ ก็เปิดปิดได้สามรูปแบบนะครับคันนี้ไม่ไม่ติดตั้งเซ็นเซอร์เท้า ส่วนใหญ่เทอร่านะครับจะเข็ดกับเซ็นเซอร์เท้าที่แถมมานะครับก็เวลาเข้ามาเปลี่ยนจะไม่เอาเซ็นเซอร์เท้าชุดใหม่ เปิดปิดจากรีโมทครับกด unlock สามครั้งเป็นจังหวะนะครับ ถ้ารถล็อกอยู่ฝาท้ายก็เปิดให้ แบบนี้นะครับเราสั่งให้ใครมายกของให้เราเก็บของให้เราก็ได้นะครับกดปิด unlock สามครั้งเช่นกัน ด้านหลังนะครับปุ่มกดเปิดถ้ารถล็อกอยู่กุญแจอยู่ใกล้ตัวนะครับกดเปิดปุ๊บรถปลดล็อกฝาท้ายเปิดขึ้นให้ ของ dr.door นะครับปิดนุ่มปิดเงียบแบบ soft close แล้วก็เปิดได้กว้างกว่าสูงกว่านะครับ แบบนี้ เราเปลี่ยนชุดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าเป็นกล่อง อี ซี ยู สายไฟตัวโช้คสวิตช์ต่างๆนะครับรวมทั้งตัวกรด้วยก็เปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลยง่ายๆเรา ถอดชุดเก่าออกใส่ชุดใหม่ยกชุดนะครับ ปิดแบบ soft close นะครับจะไม่กระแทกเหมือนที่แถมมา ส่วนสวิตช์ภายในรถก็อยู่ในตำแหน่งเดิมวิธีการเปิดเป็นแบบ safety นะครับคุณจะต้องกดค้างไว้หนึ่งวิ ฝาท้ายถึงจะทำงาน ครับการเปิดฝาท้ายข้างในนะครับคุณต้องปลดล็อกรถด้วยนะครับถ้าไม่ปลดล็อกรถฝาท้ายก็จะไม่เปิด ทั้งเปิดทั้งปิดนะครับ กดค้าง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับว่าเราจะ กดพลาด บางทีเนี่ยหลายครั้งคือสวิตช์ของปุ่มฝาเปิดฝาถังน้ำมันลูกค้าจะอยู่ตรงนี้ บางทีนะไปเติมน้ำมันปลดล็อกแล้วรถแล้วกดปุ๊บ อ่าไปกดผิดนะครับไปกดฝาท้ายปุ๊บ ของรุ่นเก่าเนี่ยมันจะเปิดขึ้นเลยแต่รุ่นนี้เป็นแบบ safety นะครับกดผิดยังไงอย่างเงี้ยมันก็ไม่ทำงานนะครับคุณก็ กดไปได้เลยนะครับ โอเคอันนี้ลูกค้ามาจากราชบุรีนะครับมาเมื่อเช้าสิบโมง นี่เวลาดีนะครับอากาศไม่ร้อนเที่ยงเสร็จแล้วนะครับประมาณสองชั่วโมงนะครับ ก็สนใจติดตั้งเปลี่ยนฝาท้ายนะครับใน นิสสันเทอร่า หรือรถรุ่นอื่นๆนะครับที่อยากติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าก็ติดต่อได้เอกครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ